ไหนนะ
มาหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาขายครีมอะไรคะ
ครีมโรสเบอร์รี่ค่ะ
ค่ะ แน่นอนนะคะว่าครีมของเราเนี่ยไม่หนักผิวไม่ติดขนซึมง่ายอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาดูในแบบสรรพคุณของครีมกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะตัวครีมเนี่ยสามารถทาได้เช้าเย็นเลยนะคะ แต่ว่าในระหว่างวันเนี่ยสามารถทาได้แต่ว่าก็ต้องเติมกันแดดด้วยนะคะนี่ค่ะ แพ็กเกจน่ารักสดใสถูกใจวัยรุ่นค่ะ
ใช่ค่ะ
เราจะให้ดูเนื้อครีมนะคะ
นี่นะคะเราจะมา test เนื้อครีมกันนะคะ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมฟุ้งทั้งห้องแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ทุกคนลองนึกดูนะคะว่ากลิ่น
ทุกคน รู้คะ
ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าแบบกลิ่นของแบบกุหลาบกับกลิ่นของเบอร์รี่เนี่ยมาผสมกันแบ่บจะหอมขนาดไหน
ใช มันจะหอมขนาดไหนค่ะ นี่นะคะ
นี่
ซึมแล้วอ๋อ <laughs> เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ ซึมแล้วนะคะ
โอ้ยหอมสุดๆไปเลยค่ะ
โอ้ยไม่ติดขนเลยค่ะ
นี่นะคะ แบบก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วเราสามารถแบบทาระหว่างวันได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะยังสามารถแบบลดรอยแตกลายได้ด้วยนะคะ กันน้ำไหมคะ
กันน้ำไหมคะ เออ ไม่กันนะคะแต่ว่าเราสามารถแบบเติมระหว่างวันได้ค่ะ
ไม่กันค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็แบบช่วยลดแบบว่าน้ำเหลืองเสียด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อีกทั้งเนี่ยเรายังสามารถแบบว่าทาแบบจักระแลได้แล้วก็พวกขาหนีบอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ
ใครที่ใครที่ผิวไม่เด็ดมานะคะ ก็จะแบบช่วยบำรุงนะคะ แบบให้ผิวแบบสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
มีส่วนประกอบของอะไรบ้างคะ
อะไรบ้างคะ
ก็จะมีแบบวิตามินซีเบอร์รี่นะคะ แล้วก็แบบสารสกัดจากแบบพวกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เยอะแยะมากๆ
ใช่ มีวิตามินเยอะมากเลยค่ะ สามารถสอบถามได้นะคะ อ๋อ แล้วก็ครีมตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุ สาม ปีขึ้นไปเลยค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่แบบไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่กล้าที่จะแบบใส่สายเดี่ยว
ใช่
เราก็สามารถแบบบำรุงคอ
ถูก
บั้นท้าย แล้วก็จักระแล แล้วก็เออขาหนีบของเราได้นะคะ แบบให้แบบ
ใช่ค่ะ แพ้ใช้ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าแม่ค้าทั้งสองนะคะ ก็เป็นคนแพ้ง่ายเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วกระปุกหนึ่งเนี่ย มีปริมาณเนื้อครีมเนี่ย ห้าร้อยกรัมเลยนะคะ
ห้าร้อยกรัม
สามารถใช้ได้ หนึ่งถึงสอง เดือนเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วแป๊บหนึ่งนะคะ โต๊ะรกค่ะ น่าใช้มาก ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาสองแบงค์แดงมีทอนนะคะ
สองแบงค์แดงมีทอนค่ะ
หรือว่าราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่หน้าเพจ Facebook หรือว่าตามหน้าร้านทั่วไปได้เลยนะคะ ราคาเท่าไหร่คะ สองแบงค์แดงมี สองแบงค์แดงมีทอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ <laughs> เพื่อนๆสามารถถามได้นะคะ
จากเป็นคนที่แบบผิวแห้งนะคะ ก็แบบตอนนี้แบบผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นเนาะ
ผิวเนียนมากใช่ค่ะ
มีแบบพกพาไหมคะ
ว่าไหมคะ
เออทางแบรนด์นะคะ ก็จะแบบมีความคิดอยู่ว่าจะแบบทำแบบซองออกมา
ใช่ว่าจะทำแบบพกใช่ค่ะ แบบให้มันแบบว่าสะดวกในการพกพาค่ะ
ถูกค่ะ แล้วก็ยังมีแบบการรับรองจากแพทย์อีกด้วยนะคะ ว่าแบบไม่มีสารอันตราย
ใช่ค่ะไม่มีสารอันตรายค่ะ
ไม่ต้องกังวลแล้วก็เป็นห่วงเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
คือแบบบำรุงทั้งร่างกายก็คือแบบครบจบในตัวเดียวเลยนะคะ
ตัวเดียวถูกต้องค่ะ ค่ะ
ใครที่แบบมีกลิ่นไม่พึงประสงค์แบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองก็คือแบบสามารถทาระหว่างวันได้เลยนะคะ ทาได้ตลอดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้ากระปุกหนึ่งเนี่ยยังไม่เห็นผลนะคะ แต่ว่าพวกเราสองคนเนี่ยรับประกันเลยค่ะว่าถ้าใช้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยผิวเนี่ยจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แต่ก็ต้องมีข้อตินิดนึงนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละสภาพผิวของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ
มีลูกค้าถามว่าครีมมีน้ำหอมไหมคะรับรองว่ามีแน่นอน
ครีมมีน้ำหอมไหมคะ แล้วค่ะไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะว่าหอมฟุ้งค่ะ แต่ไม่ไม่ระคายเคืองไม่แพ้ง่ายไม่เป็นผื่นไม่มีแบบว่าตุ่มแดงๆขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ถูกค่ะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยก็แบบสารสกัดจาก
จากเบอร์รี่ค่ะกุหลาบนะคะใช่
เบอร์รี่นะคะ แล้วก็กุหลาบนะคะ
หอมมากนะคะ ตอนนี้ไม่เหนียวเลยค่ะ ไม่ติดขนตอนนี้ก็ซึมไปหมดแล้วนะคะ ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ ทำอะไร ค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถทักเพจ
ใช่ค่ะ
Facebook ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบมีขายตามร้านทั่วประเทศไทยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะสามารถหาซื้อได้ตามหน้าร้านเลยนะคะ ค่ะ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝากไว้บอรี่ไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ อ้าวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
ทาหลังอาบทาหลังอาบน้ำเสร็จใช่ไหมหรือว่าทาหลังสามารถทาได้ทั้งหลังอาบน้ำเสร็จหรือว่าทาระหว่างวันได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าทาระหว่างวันเนี่ย เราก็ต้องเติมกันแดดด้วยนะคะ เพราะตัวครีมเนี่ยไม่มีเอ่อกันแดดค่ะขอ
อยากสั่งในไลฟ์สดมีไหมคะ แนะนำให้ทักทางเพจดีกว่านะคะ
ทักทางเพจดีกว่าค่ะ ขอดูเนื้อครีมหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
ต้องฟักออกมา
นี่นะคะแบบครีมเด้งดึงน่าใช้มากเลย
ใช่ค่ะเนื้อครีมเป็นเนื้อมูสนะคะ
เจ้าทางเจ้าของแบรนด์นะคะ เทสมาเป็นปีเลยค่ะ
นี่นะคะ
กว่าจะได้ออกมาขายนะคะ
ใช่ค่ะ โอ้ย
ใครอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ทักทางเพจนี้ได้เลยค่ะ
ทางเพจได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้
วันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย